ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาเจอกันในหนึ่งในวิธีที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์นะครับ แรงในแต่ละ member ของไอตัว truss ตัวนี้นะครับ วิธีแรกเราเรียกว่าเป็น method of joint ครับ คือคิดไปทีละจุดไปทีละจุดทีละจุด ทุกท่านครับ มันมีความสำคัญครับ การที่เราจะใช้ในการดีไซน์หา truss เนี่ย มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องรู้ว่าชิ้นส่วนไหนนะครับ ชิ้นส่วนไหนของแต่ละ member มันรับแรงครับผม รับแรงในลักษณะที่เป็น tension หรือ compression นี่คือหนึ่งในวิธีการที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์ โดยอาศัยหลักการครับทุกท่าน ถ้าเกิดโครงสร้างของเราพวก truss นี้อยู่ในลักษณะที่สมดุลครับผม โครงสร้างของเขาอยู่ในลักษณะที่สมดุล ก็แสดงว่าในแต่ละจุดแต่ละจอยของเขาก็จะสมดุลด้วย พิจารณาความสำคัญอีกครับว่า ตัวที่เรากำลังจะพิจารณานี้นะครับ เป็น truss ที่อยู่ในระนาบ และแรงแต่ละแรงนั้นเราบอกแล้วว่าไอ้ truss พวกนี้แรงแต่ละแรงไปรวมกันที่จอยครับทุกท่านครับ ไปรวมกันที่จอย เมื่อไปรวมกันที่จอยก็สามารถพิจารณาใช้แค่นะครับซิกมา เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับศูนย์กับซิกมา F sub y มีค่าเท่ากับศูนย์เพียงเท่านี้ก็สามารถวิเคราะห์หาคำตอบของตัวนี้ได้แล้วครับ ของไอ้คุณหนูนี้ได้แล้วนะครับสำหรับตัว member แต่ละตัว ปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้วสิครับว่า เมื่อเกิดเราใช้ในการวิเคราะห์เนี่ย เราต้องเขียน free body diagram ในการวิเคราะห์ อย่างเช่นผมขอพิจารณาไว้ที่จุดจุดหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วในการวิเคราะห์เราจะใช้การทำก็คือ หนึ่ง ครับ เขียน free body diagram เสร็จปั๊บอาศัยความรู้ในบทก่อนหน้านี้ คือหาตัว support reaction ตัวนี้เป็น pin มี เอ เอ็กซ์ เอ วาย ตัวนี้เป็น roller มีแค่ support อยู่ที่ C อย่างเดียว แล้วค่อยหาไปทีละจุดไปทีละจุด แต่บางครั้งครับ แต่บางครั้งแต่บางครั้ง เรามีความรู้แล้วว่านี่คืออยู่ที่มีอยู่สองสมการ เวลาใช้ในการวิเคราะห์สมดุลในแต่ละจอยแต่ละจอยมีอยู่สองสมการ คือซิกมา F sub x มีค่าเท่ากับศูนย์กับซิกมา F sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ สองสมการสองตัวแปรนะครับ ก็สามารถหาคำตอบได้ แสดงว่าจอยไหนที่มีแค่สองง่าม เราสามารถวิเคราะห์ใช้ method of joint ได้เลยนะครับ อันนี้เอาไว้เป็นวิธีนะ แต่คนไหนจะชอบคิดแบบคิด support ก่อนอย่างนี้ครับ หา support ที่ A หา support ที่ C ก่อน ก็ใช้วิธีที่เราถนัดนะครับ แต่นี้ผมมานำเสนอว่านะครับ เพื่อจะได้เข้าเรื่องดู ผมมานำเสนอว่า ถ้าเกิดคุณมีอยู่สองแง่งนี้ไม่รู้เนี่ยคือสองตัวแปรหนึ่งตัวแปรคุณรู้คือตัว ห้าร้อย ที่กระทำกับที่ joint B แสดงว่าเราสามารถเริ่มวิเคราะห์ครับ เริ่มวิเคราะห์สมดุลที่ joint B ได้เลย ประเด็นที่เราวิเคราะห์ออกมาเราต้องคิดจารณามาเป็น joint B ครับ joint B joint B มีแรงอะไรกระทำกับเขาบ้าง แรงอะไรกระทำกับเขาบ้าง ตัวแรงแรกคือตัว ห้าร้อย นิวตัน ตัวนี้มีปัญหา นี่เป็น tension แรงดึง ตัวสำคัญที่มีปัญหาคือตัวที่เป็นแง่งสองแง่งนี้ครับ เป็น member member เอ บี กับ member บี ซี สอง member นี้ คือเราไม่รู้ว่าไอ้สองตัวนี้มันเป็นแรงกดหรือแรงดึงนะครับ มันเป็นแรงกดหรือแรงดึง อย่างนี้ครับทุกท่านครับ ถ้าเกิดวัสดุตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดวัสดุ member บี เอ รับแรงดึงครับทุกท่านครับ รับแรงดึง คือมันก็จะต้องถูกแรงดึงออก ถูกต้องไหมฮะ ถูกแรงดึงออกเนี่ยเป็น two force member ก็ถูกแรงดึงออกในลักษณะ ในลักษณะนี้นะครับ ในลักษณะนี้ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า ถ้าเกิด member อยู่ในสภาวะ condition ที่รับแรงดึง มันจะ reaction force ที่เกิดกับจุด B joint B นั้นจะเกิดในลักษณะไหน ทุกท่านครับ ถ้าเราสมมติมือเราเป็น joint นะครับ แล้วก็เอา member มาสัก member และก็มาดึงครับ สภาวะที่ไอ้วัสดุของเรานี่เกิดแรงดึง ทุกท่านจะถูกสัมผัสเห็น reaction ที่วัสดุของเรากระทำกับมือนั้นออกมาก็เป็นแรงที่ดึงจุดออกนะครับ แรงที่ดึงจุดออก ให้ตัวนี้เป็น เอฟ บี เอ ตัวนี้สำคัญนะครับ แรง tension ออกจากจุด บางคนสงสัยให้มัน tension มันดึงอ่ะ มันดึง member แต่ทำไมพอมาเขียนเป็นจุดมันออกจากจุด นี่นะฮะ มันเป็น reaction force ที่กระทำกัน ถ้าเกิดเราออกแรงนะครับ member เป็นแรง tension แต่ reaction force ที่กระทำกับ joint นั้นของแต่ละ member ถ้าเป็นแรง tension มันก็จะเกิดออกมาเป็นตัวดึงออกจาก joint นะฮะ แรง tension แต่ถ้าเกิดเป็นแรง compression คือแรงกด เราก็จะสังเกตว่าไอ้จอยของเราหรือมือของเราที่สัมผัสอันนุ่มนวลเนี่ยเกิดความกดดันเกิดขึ้นนะครับ เกิดความกดดันเกิดขึ้น แล้วก็สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าไอ้ตัวนี้นะครับ member ตัวนี้รับแรง รับแรงในลักษณะที่เป็นนะครับ ในลักษณะที่เป็นแรงกด พอเขารับแรงในลักษณะที่เป็นแรงกดหรือตัวที่เป็น compression แรงรับแรงกดหรือตัวที่เป็น compression และเกิดขึ้นที่จอยจะเกิดขึ้นในลักษณะไหน มันต้องเราเกิดขึ้นในลักษณะที่เป็นกดค้างไว้อย่างนี้อยู่ อยู่ใน sense เดียวกัน ในแนวเดียวกันนะครับ two force member ตัวนี้ออกมาก็กลายเป็น เอฟ บี ซี นะฮะ นี่นะครับนี่ การที่ผมเขียนนะครับ การที่ผมเขียนเป็นผลักหรือเป็นกดหรือเป็น tension ได้ เนื่องจากผมรู้ว่าก็กรณีที่ ห้าร้อย นิวตันดึงไปในลักษณะนี้ อีตัวหนูนี้คงรับแรงดึง เพื่อจะเกิดสมดุลไอตัวนี้คงกดไว้นะครับ เออ เนื่องจากผมมีสคริปต์ผมเลยดูแล้วมันเลยง่ายต่อการวิเคราะห์ว่าให้ใช้ตัวไหนเป็นแรงกดตัวไหนเป็นแรงดึง แต่ในการวิเคราะห์จริงๆรูปของเรามันเยอะแยะนะครับ ในการที่จะไปนั่งนิ้วนะครับ นั่งจินตนาการมโนว่าเธอไม่รักเนี่ย ก็เสียเวลาพอแล้วนะครับ เรายังจะไปตั้งนั่งมโนอีกว่า member ชิ้นไหนนะครับเป็น compression ชิ้นไหนเป็น tension เราก็เลยมีลักษณะง่ายๆก็คือว่า เวลาคิดในการพิจารณา method พวกนี้นั้นนะครับ ไอ้ตัวไหนที่เราไม่รู้นะครับ ตัวไหนที่เราไม่รู้ เราจะกำหนดให้มันเป็น tension ไว้ก่อนนะครับ ให้มันเป็น tension ไว้ก่อน ให้มันเป็น tension ไว้ก่อน เดี๋ยวกรณีที่เราวิเคราะห์เสร็จกลับมาแล้ว ถ้าค่าออกมาเป็นลบ มันก็จะกลายเป็นแรง compression แทน ในกรณีนี้ครับ เราจะให้ตัวที่เป็น tension เรียกลักษณะว่าเป็นตัว T นะครับ เป็นตัว T ส่วนตัว compression เราจะให้เขาเป็นตัว C ดังนั้นนะครับ นี่ก็เป็นตัวย่อนะครับ เป็นตัวย่อ แรงตึงนะครับ อันนี้ก็เป็น compression แรงกดใช้ในการพิจารณา และนี่ก็คือ method of joint ครับ อย่าลืมนะครับ เวลาที่ผมคำนวณเนี่ย ถึงเราจะแนะนำให้วิธีการทำคือหนึ่งนะครับ หนึ่งคือการเขียน free body diagram นะครับหนึ่งคือการเขียน free body diagram สองนะครับคือการหานะครับคือการหาไอตัวที่เป็นนะครับ support reaction นะครับหาแรง support reaction ใช้ sigma moment นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์มองทั้งหมดเป็นระบบ เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันหาตัวที่ support นะครับหาตัวที่ support แรง reaction ที่ support อ่าขออย่างนี้ละกัน พอเป็นตัวที่สามครับก็ไปพิจารณาว่าคุณจะใช้ตัวรูปแบบไหนนะครับในการวิเคราะห์ก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบคือ method of joint กับ method of section เดี๋ยว method of section เนี่ยเราจะใช้ในการพิจารณาหลังจากนี้ และค่อยไปพิจารณาครับว่าอ่าอันดับที่ สี่ คือไอ้ตัวไหนที่เราไม่รู้นะครับไอ้ตัวไหนที่เราไม่รู้เนี่ย unknown force เนี่ยนะฮะเราจะให้ให้เป็นแรง tension ทั้งหมด เมื่อเวลาคำนวณออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราค่อยไปพิจารณากันต่อว่า ถ้าคำนวณออกมาแล้วเป็นลบ มันก็จะออกมามีค่าเท่ากันกับอ่ามีค่าเท่ากันกับ compression คือสวนทางกับ free body diagram ที่เรารู้จัก อย่าลืมนะครับว่าไอ้ method of joint นั้นมันมีความสบายและมีความง่ายคือ เราใช้แค่ sigma fx กับ sigma fy ก็สามารถวิเคราะห์หาแรงในแต่ละ joint ในแต่ละ member ได้แล้วนะครับ วิธีนี้ถ้าคนไหนนะครับบทที่ สอง มาแม่นๆนะครับบทที่ สอง มาแม่นๆ เพิ่มเติมความรู้เรื่อง compression เรื่องอ่าแรงในแต่ละ member ของไอตัว truss ข้อนี้ก็เก็บคะแนนได้ไม่ยากนะครับ สิบ คะแนนลอยมา เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูนะครับ พาไปดูไอตัวที่เป็นโจทย์สัก สองสาม ข้อนะครับ สัก สองสาม ข้อ ให้เกิดความคุ้นชินกันสำหรับ Method of Joint นะครับ และเจอกันครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ